Daddy.
อืม
Daddy. Daddy.
Daddy go in the car. อู้จะ windy เนอะลม ลมเย็น อู้ Where the moon? Where พระจันทร์ที่ไหนนุ ตอนนี้กี่โมงคะ ตอนนี้ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ อืม <laughs>